สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่เบื้องหลังการถ่าย MV เพลงของเรานะครับ Be My Boo หรือว่าภาษาไทยว่า
คิดยังไงครับ
ครับพวกเราชื่อวงว่า
เอาว่า
ใช่ครับก็ไปดูเบื้องหลังกันเลยว่า พวกเราจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ ตอนนี้มาก็เติมหน้าเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือคนนี้ต้องไปเติมหน้ากับทำผมต่อโอ้แสงไม่เข้า
แสงไม่เข้า ไม่เห็นปะ
นี่มีคนกำลัง
ยังไม่ได้เซ็ตเยอะขนาดนั้น
เซ็ตผมอยู่ เซ็ตผมเพิ่ม
ร้อนมาก
ตอนนี้นะครับก็เหลือคนสุดท้ายที่กำลังเซ็ตผมขึ้นอยู่นะครับ เพราะว่าผมมันร่วงนิดนึง ก็เดี๋ยวถ้าเซ็ตเสร็จก็จะได้เวลาไปที่ถ่าย MV ของพวกเราแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลยว่าจะเป็นที่ไหน
อย่าลืมผมด้วยนะ
หมายถึงว่าอย่าลืมทำผมด้วย
ใช่
โอเค ไปดูกันเลย
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ถ่าย MV ของพวกเรากันแล้วนะครับ ที่เพจเป็นยังไงบ้างครับ marknae
ก็ตื่นเต้นมากเลยครับ แบบว่าที่ถ่ายแบบสวยมากหมายถึงว่ามันแบบน่าเล่นอ่ะ
ดูดิเนาะให้ดูนิดนึงแล้วกัน
เดี๋ยวเราพาไปดู
แย่แล้ว
อุ้ยทำแล้วเนี่ยอย่าถ่ายนะผมอย่าถ่ายอย่าถ่าย
หน้าตาใช้ได้ครับ
อย่าถ่ายครับอย่าถ่าย
AWA อาวาสวัสดีครับ พวกเราอาวาครับ mewton ครับ
นนท์ครับ
วันนี้พวกเรามาทำอะไรกันครับทุกคน
ใช่ MV
MV เพลงอะไรเอ่ย
Be My Boo ครับ หรือว่าภาษาไทยคือ
คิดยังไง
ครับ นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้ก็เป็นซีนที่นางเอกไปถ่ายก่อนนะครับผมเราก็ยืนรอนะครับผม
ไม่มีอะไรทำนั่งถ่าย
และตอนนี้เราก็อยู่กับนางเอก MV ของพวกเราก็คือ
อลิสชูวิชูวิสค่ะ
เมื่อกี้ไปถ่ายซีนแรกมารู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกร้อนนิดหน่อยค่ะหน้าเซ็ตใช่ค่ะ ก็ถ่ายมา2ซีน3ซีนได้ น่ารักค่ะ
ก็อย่าลืมไปติดตามทวิตกันด้วยนะครับ
เจอกัน
ที่เธอทำไป เพราะเธอใจดี คิดยังไงครับ Come on ติ๊กตอกตอกมันเรียกว่าไง ความรักใช่ไหม ไม่ค่อยเข้าใจ กลัวจะสำคัญผิดไป ที่เธอนั้นทำอยู่ To be my boo
ตอนนี้ก็ครับก็กำลังเปลี่ยนชุดชุดที่ 2 ของวันนี้นะครับ เป็นชุดสีสีแบบนี้ เย่แล้วก็เดี๋ยวพอทุกคนกำลังเปลี่ยนแล้วก็ต้องรีบไปถ่ายต่อแล้วนะทุกคน
มันเรียกว่าไง เธอไปก็กลัวไม่คุ้ม Why you so cute I'm so thank you เดินไปที่ไหนก็เจอเธอ Why you here in the area
เต้นต่อเลย
Why you so cute I'm so thank you เดินไปที่ไหนก็เจอเธอ Why you here สำคัญผิดไป ที่เธอนั้นทำอยู่ ที่ be my boo I do ที่รู้ที่ตามเธอไปก็กลัวไม่คุ้ม
ทุกคนเราจะไปดูพวกพี่เขากันนะครับ สวัสดีครับพี่มิวพี่มิวกินอะไรเหรอ
กินไหมฮะ มันเห่าฮะ ตื่นเต้นจริงมากตื่นเต้นได้จริงมากนาย
สวัสดีครับ
กินขนมปัง
เรามาดูแบบผู้ชายที่เซ็กซี่ที่สุดในวงเรากันนะครับนั่น
ผมเองครับผม
ไม่ใช่น้อง
ผมเองครับ
ผมเองครับทุกคน
โอเค
เราไปเราทำอะไรกันครับ
เราก็ตอนนี้เราเพิ่งถ่าย MV เสร็จแล้วพี่นะแล้วก็ ผมจะไปกินข้าว
ได้แล้ว
วันแรกเอง
ใช่
ใช่ งั้นก็ หายไปใส่ห้องนะนี่ นะ ครับผมก็นี่ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนนะครับผมแล้วก็เจอกันอีกทีหนึ่งรอบหน้าแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมคืนกล้องให้น้องโอม
วันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของการถ่ายทำ MV นะครับ เย้ ตอนนี้ก็พี่ก้ากำลังถ่ายอยู่ตรงนั้น คงเห็นแหละ จริงอยากได้ฉากพี่ก้าเพราะว่าอยากกิน
แล้วก็กำลังถ่ายฉากพี่ก้าอยู่ใช่ครับ
ตอนนี้พี่ก็จะตัดผมพี่ก้าทิ้งครับ ถ่ายยากจัง น่ารัก สวัสดีครับพี่ก้าสวัสดีครับ เรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของคนอุดมืดมาก ของคนโยนมัฟฟินเมื่อกี้กันหน่อยครับ
ว่าเมื่อกี้ถือว่าตึงมืออยู่ครับ
ตึงมือครับ
ตึงมือถึงขั้นแบบว่าแป้งมันหลุดมาที่ตา ตอนนี้กำลังแกะอยู่ครับ ยังไม่ได้เลย
ตอนนี้มืดมากครับ ตอนนี้พี่ก้าก็มีฉากที่ดื่มน้ำแล้วก็เย้ไปนะครับ ก็อย่าลืมมาติดตามกันในเบื้องหลังนะครับ
ไม่รู้ว่าข้างใน MV จะมีไหม
จริงแล้วเราจะ capture พี่ก้ายังไงพี่ก้าอยู่โอเคตรงนี้มีแสงอยู่
ลองไปดูกันได้นะครับใน MV คิดยังไงครับ BEMYBOO
ไอดีไทย มาสัมภาษณ์คนที่เพิ่งถ่ายเสร็จไปนะครับ
ก็คือเป็นเกรงมาก
มากเลย
ไม่ก็คือแบบมันไม่ใช่ท่อนตัวเองเยอะไงมันก็เลยแบบว่า
ไม่รู้จะทำอะไร
แต่ว่าพอทำได้ก็เล่นได้เล่นกับ
เฟรมอะไร
เล่นกับน้องตุ๊กตา
วางได้ฉากอะไรครับ
ฉากเป็นฉากเตียงนอนครับ แต่ว่าลืมเล่นกับพ็อปที่เตรียมไว้ก็คือ <laughs> ดอกหญ้า
ดอกหญ้าเยอะมากเลย
จริงลืมเอามาเล่นลืม
ไปรอดูใน MV กันได้นะครับ เอ๋ พี่นนท์ฮะคิดว่าไงบ้างฮะ พี่นนท์เขาได้พ็อปแล้วนะ นี่ ตอนนี้ก็ใกล้จะมาวาเลนไทน์แล้วไหนสักหน่อยไหมฮะ
อะไรเงี้ยเหรอพี่ วันวาเลนไทน์นะผมอะไรนะให้ทำอะไรนะ
แกมีดอกกุหลาบอ่ะ พอ เป็น
ดูน้องดูน้อง กำลังดูน้องโอมอยู่ตั้งใจอยู่นะ กำลังจะเริ่มนะครับทุกคน บอกน้องสู้ ผมด้วย
ไม่ใช่ ครับวันนี้ทำที่เป็นไงบ้างครับ ไม่มีไฟเลย
ผมว่า
เป็นไงบ้างครับสนไหมครับ
เต็มมากเลยครับทุกคน
เต็มมากเลยเหรอ ที่ไปถ่ายฉากอะไรมา
ฉากเรนโบว์กับล่ม5 ใบ
อะไรนะครับ
นอกจากมีดอกกุหลาบดอกนี้ไม่รู้จะเล่นอะไร แล้วก็เต็มที่ครับเต็มที่
เมื่อกี้ได้ฉากอะไรล็อกเกอร์
ครับผมเป็นฉาก feel รุ่นพี่ครับ
เป็นไงรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ถือว่าเอ้ยผมว่าโอเคนะได้อยู่ได้อยู่ครับ
โอเค
ฝากติดตามด้วยนะ
ต้องไปแล้วฮะโอเคครับบ๊ายบายครับเจอกันครับ
ถึงฉากรวมแล้วกำลัง blocking อยู่นะครับทุกคน ตอนนี้แบบพี่อลิสก็ไปนั่งแล้วแต่ไม่เห็นเห็นไหมไม่รู้
Hands up, let our journey begin. Are you ready? Let's get it.
คุณเคยเจอเธอมาก่อน